กลับมาพบกันอีกครั้งนึงนะครับสำหรับ นะครับซีรีส์ Rockman X สี่ ในช่อง เอกหมีอ้วน Channel นะครับหลังจากที่เราได้ปราบ Colonel ไปแล้วนะครับ ก็ เราจะเข้าสู่ช่วงครึ่งหลังนะครับ เราได้ปราบนะครับ ซอฟคุโรไปนะครับ เราก็ได้นะครับ double double Cyclone นะครับซึ่งเราจะมาใช้ในฉากนะครับ volcano นะครับหรือฉากภูเขาไฟนะครับแมกมาดากูรอเราอยู่ที่นี่ครับ เป็นบอสที่ปราบ ยากและก็ดุเดือดเอาเรื่องนะครับ เอาละครับสายแทงอย่างผมรออะไรครับไปเลยครับ ไม่สนนะครับ no damage ครับไม่สนเวลาเลยครับสนอย่างเดียวว่าผ่านหรือเปล่านะครับ อ่าเก็บ เก็บพลังงานได้เก็บไว้ก่อนนะครับ โอ้ยลาวาปะทุนะครับ ระวังตัวได้ก็ระวังครับโอ้โหสงสัยจะยากนะครับสำหรับสายแท้งอย่างผมนะครับ ไม่เป็นไรครับผมไม่แคร์แล้วครับ ผมอยากยิงมันอยากยิงมาให้มันยิงครับ เดี๋ยวไปกันต่อครับ โนวาสไตครับช่วยนิดนึงครับ แม่ ปึ๊บ เข้าสู่ area ที่สองครับสำหรับภูเขาไฟ volcano นะ เอาละครับ ก็จะมี item นะครับให้เราเก็บนะครับในส่วนของ life up นะครับ ฮ่าผมยังจำได้นะครับ เดี๋ยวจะมีที่หนึ่งนะครับให้เก็บนะครับเกาะเอ่อ ให้เก็บเกาะลำตัวหรือไงเนี่ยแหละครับ เกาะลำตัวจะอยู่ข้างบนนี้นะครับ แต่เรามีอยู่แล้วครับเราก็เลยไม่ไม่ต้องใส่ใจอะไรครับ ตอนนี้ผมพยายามจะรักษา armor นะครับเพื่อที่ไปสู้กับ กับบอสนะครับกับแมกมาดากูนะครับจะได้ง่ายขึ้น โอ้โห โอ้โหมันช้านะครับ ช้านิดนึงครับปึ๊บโอเคครับ เรากำลังจะไปลุยกับบอสนะครับแมกมาดากูนะครับ สับอย่างเดียวครับ
力こそが全てだ。
น่าเกรงขามมากนะครับ โอ้โหมาถึงก็เอาเลยนะครับโอ้โห ไม่ได้ โอ้โห โอ้โหหุ่นจะระเบิดครับ เอ้าอย่างน้อยก็ทุนแรงมาได้เยอะครับ โอเคครับ เตรียมตัวเตรียมใจได้เลยครับ Double Cyclone ต้องมาแล้วครับงานนี้ครับ อัดเข้าไปครับ อาวุธแพ้ทางครับ วืบ อ่ะตราบใดที่มี Double Cyclone อยู่มันทำอะไรเราไม่ได้แล้วครับ <laughs> ฮีแงแกครับ ระเบิด เป็นโกโก้คันไปนะครับ นะครับหากท่านนะครับที่ดูคลิปแรกนะครับแมกมาดากูนนะครับจะไปอยู่นะครับที่สกายลากูนนะครับ เลือกที่จะทำลายนะครับ ไปเข้าข้าง นะครับฝ่ายอธรรมนะครับเพื่อที่หวังจะได้สู้กับ X กับเซโร่แค่นั้นเองนะครับ แต่สุดท้ายแล้วนะครับ X กับเซโร่ก็จัดการกับแมกมาดากูนได้นะครับ จริงๆเขาก็เก่งนะครับ ถ้าผมไม่มี armor เนี่ยผมคงลำบากน่าดูนะครับ นะครับพอปราบแมกมาดากูนได้นะครับเราก็จะได้ Rising Fire มานะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ เราจะแวะไปเข้าป่ากันนะครับเราจะยังไม่จบคลิปนะครับ เราไปเอา life up กันครับ วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่ากลับไปที่ กลับไปที่ด่านนี้ครับนะครับ jungle นะครับฉันเดินเข้าป่าอีกรอบนึง ไม่ได้มาเก็บเห็ดนะครับเดี๋ยวผมโดนจับ นะครับผมขออนุญาตนะครับไปให้เร็วที่สุดนะครับ อาจจะต้องใช้ วาสไตช่วยนะครับ จะได้ไปให้เร็วครับ เออ โอ้โห แย่ครับ รู้สึกเหมือนจอยไม่ค่อยตอบสนองผมเท่าไหร่ครับ มันเลยทำให้ผมไอ้นี่ครับกระโดดได้ไม่ต่อเนื่องครับ เราเน้นมาเก็บ life up อย่างเดียวเลยนะครับคราวนี้ครับ ตรงไหนตรงไหนไม่ยิงผมก็ไม่ยิงนะครับ อ๋อ ไปเช็คแท้งหน่อยครับ แท้งเรายังไม่เต็มครับ นี่นะครับ Rising Fire นะครับ เรามาเผาไม้เรามาเผาไม้ได้นะครับแต่ต้องรอให้รอให้มันดับก่อนนะครับไม่งั้นเราจะเสีย damage ครับ เนี่ยครับอยู่ตรงนี้แหละครับ life up ครับ โอเคครับ เราสามารถ escape ออกได้นะครับ โอเคครับก็สำหรับ นะฮะคลิปนี้นะครับก็ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามนะครับสำหรับซีรีส์ Rockman X สี่ นะครับ พบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับหากชอบนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปนะครับในช่องต่อไปนะครับสวัสดีครับ